สวัสดีค่ะ วันนี้มีการรับสมัคร The Voice Pride มาอัปเดต สร้างปรากฏการณ์ใหม่ประเทศไทยประกาศรับสมัคร LGBTQ ทั่วประเทศร่วมประกวด The Voice Pride ครั้งแรกในโลกไม่จำกัดสัญชาติเริ่มออดิชั่น หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เรียกเสียงฮือฮาจากโลกโซเชียลได้มากเลย เมื่อเพจ Facebook The Voice Thailand หรือ The Voice Thailand เสียงจริงตัวจริงรายการประกวดร้องเพลงชื่อดัง ออกมาประกาศข่าวดีรับสมัคร LGBTQ ทั่วประเทศ ร่วมประกวด The Voice Pride ครั้งแรกในโลก เพื่อเฉลิมฉลองความหลากหลายทางเพศผ่านเสียงเพลง โดยจะเริ่มรับสมัครออดิชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณสมบัติผู้สมัคร The Voice Pride หนึ่ง ผู้สมัครต้องมีอายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปี สอง ผู้สมัครต้องอยู่ในเกณฑ์ LGBTQ สาม ไม่มีพันธะผูกพันกับสังกัดหรือค่ายเพลงหรือตัวแทนใดๆ สี่ ไม่จำกัดสัญชาติแต่ต้องพูดและร้องเพลงด้วยภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่ว ห้า ชาวต่างชาติต้องมีหลักฐานและเอกสารยืนยันการพำนักอยู่ในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย กติกาการออดิชั่น The Voice Pride หนึ่ง เปิดรับสมัครออดิชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที โดยการส่งคลิปออดิชั่นมาที่ the voice pride at gmail dot com สอง คลิปออดิชั่นต้องประกอบไปด้วยสองส่วน สองจุดหนึ่ง แนะนำตัวพร้อมบอกเหตุผลที่อยากร่วมรายการ The Voice Pride สองจุดสอง ร้องเพลง สาม รับสมัครทั้งแบบนักร้องเดี่ยวและนักร้องคู่ สี่ ร้องสดโดยไม่ใช้ backing track หรือสามารถใช้เครื่องดนตรีสดประกอบได้หนึ่งชิ้น โดยผู้สมัครต้องเล่นเองเท่านั้น ห้า คลิปต้องมีความยาวสุทธิไม่เกิน สอง นาที แนะนำตัวร้องเพลง และต้องเห็นใบหน้าของผู้สมัครชัดเจน หก คลิปต้องมีขนาดไฟล์ไม่เกิน สองร้อย เอ็ม บี และความละเอียดไม่เกิน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดสิบ Full เอช ดี เจ็ด อัปโหลดได้เฉพาะไฟล์นามสกุล เอ็ม พี สี่ แอล วี เอ็ม โอ วี เอ็ม เค วี เท่านั้น แปด อัปโหลดคลิปได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น โดยจะยึดไฟล์แรกที่ส่งในการพิจารณา เก้า ทุกคลิปที่ส่งมาเพื่อออดิชั่นต้องเป็นการร้องสดไม่ใช้ backing track และไม่ผ่านการปรับแต่งเสียงใดๆ สิบ หากพบว่าภาพและเสียงในคลิปที่ท่านส่งมา มีการดัดแปลงเกินความเป็นจริงทางรายการขอสงวนสิทธิ์ที่จะไม่พิจารณาผลงานของท่านตลอดไป การตัดสินของกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด หมายเหตุ ทางรายการขอสงวนสิทธิ์ไม่พิจารณาผู้สมัครที่มีคุณสมบัติไม่ตรงกับที่รายการระบุไว้ พี่ๆน้องๆ LGBTQ มาสมัครกัน รอเชียร์รอชมผลงานนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ